ตอนนี้นะคะพี่ก็อยู่ที่ National Museum นะคะ ในเมืองมัสกัตนะคะทุกคน มาดูเรื่องราวแล้วก็ history ของเขานะคะสำหรับค่าเข้าชมนะคะก็คือ Resident คนละ 2 เรียวนะคะ แล้วก็บุคคลทั่วไปคนละ 5 เรียวนะคะ ซึ่งภายในพิพิธภัณฑ์นะคะ เขาก็ได้จัดเป็นหมวดหมู่เป็นห้องๆให้เราได้เข้าชมนะคะ
เหมือนว่า
อะไรอะ
ไก่นาปะ อันนี้ปอกควาย
ต้นไอ้นั่นไงต้นน้ำหอมอ่ะ วันนี้เราอยู่ที่ไหนกันคะ แนะนำหน่อยพูดสิ
ไม่รู้หน้าพระราชวัง
วังอะไรก็ไม่รู้อะ
วันนี้เราอยู่กันที่เมืองเก่านะคะ ในเมืองมัสกัตนะคะ เขาเรียกว่า al alam palace นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็เมื่อกี้เราก็ไป museum กันมานะคะ National Museum นะคะ ในเมืองมัสกัต ตรงนี้แสงสวยนะคะ ก็เลยแบบว่า นิดนึง คุณโต้อยู่ไหนคะ ก็มากับเจ้าเดิมนะคะ น้องเมวิชชี่นะคะ แล้วก็น้องโทโต้นะคะ
มึงรู้ไหมว่ากูส่งไปให้ทุกคนดูเลยนะว่ากูออกยูทูบแล้ว
ตอนนี้นะคะ พวกเราก็กำลังจะเดินไปที่ al alam palace นะคะ เมื่อกี้นะคะก็คือพวกเราไปเดินกันที่ National Museum นะคะ คือตรงนี้ข้างหลัง แล้วก็เดินข้ามถนนมาก็จะเป็น al alam palace นะคะ โซนนี้เขาจะเรียกว่าเป็น Old Town นะคะ ทุกคนเป็นเมืองเก่า โซนเมืองเก่า ถ้าเป็นบ้านเราเขาจะเรียกว่าโซนอะไรนะที่เป็นเมืองเก่าอะแถวโซนพระบรมมหาราชวังวัดพระแก้วอะไรอย่างนี้นะคะประมาณนี้เลย แนวเดียวกัน เราเข้าได้แค่นี้นะคะ อย่าลงนะแกโดนจับเลยนะ
จริงเหรอ
สวยนะเนี่ย
เรากำลังไปไหนนะ
ตอนนี้นะคะเรากำลังหาทางเดินไปที่ fort นะคะที่ป้อมปราการจาราลี Fort ไม่ใช่ มิรานี Fort ค่ะ แต่ว่าตอนนี้เรากำลังหาทางไปอยู่นะคะ
ไผ่กระดองอะไรนะ เฟื่องฟ้า
ในภาพถูกนะครับ
เลี้ยวทางไหนนะคะ ขวาหรือซ้ายคะ ตอนนี้คือ ก็คือฟอร์ดที่อยากขึ้นไป
อ๋อ นั่นไงทะเลคุณยาย ไหนก่อนไปไหน อ๋อ มาเดินข้ามทางม้าลาย ลืมไปว่าไม่ใช่ที่ไทย จะข้ามตรงไหนไม่ได้นะคะ เดี๋ยวตำรวจจับ อุ้ย ตรงนั้นคืออะไรอะนะคะ
เราก็มาถึงแล้วนะคะ อารมณ์เหมือนอะไรดีอะคุณยาย อธิบายไม่ถูก
พอเราเดินกันมาเรื่อยๆนะจ๊ะเราก็จะมา เหมือนข้างหลัง al alam palace นะคะ เราเดินตามถนนมาเรื่อยๆ อันนั้นคือที่เราเห็นเมื่อกี้ปะ อันนั้นก็เป็นป้อมปราการอีกอันหนึ่งนะคะน่าจะเป็นอัลจาลาลี Fort นะคะ อันนี้คืออะไรอ่ะ
นี่เหมือนนั่งทัวร์เลยใช่ไหม
อันนี้คือน่าจะเป็นอัลมิรานี Fort นะคะ
เอาจารารี
อันนี้อัลมิรานีใช่ไหม
เอามิลานิวิว
ตรงนู้นก็เป็นป้อมปราการอีกอันนึงนะคะ แล้วก็ตรงนู้นอีก ป้อมปราการ ป้อมเยอะมาก ที่นี่คือโซนเมืองเก่าในเมืองมัสกัตนะคะ สำหรับอัลจารารีฟอร์ตนะคะ ถูกสร้างขึ้นโดยชาวโปรตุเกสนะคะ เพื่อปกป้องท่าเรือในเมืองโอมานในสมัยเมื่อหลายปีก่อนนะคะ แล้วก็ต่อมานะคะเขาก็ใช้เป็นที่หลบภัย แล้วก็ใช้เป็นคุกสำหรับสมาชิกราชวงศ์นะคะ แต่ว่าตอนนี้นะคะอัลจารารีฟอร์ตเขาก็เปิดเป็นพิพิธภัณฑ์ให้ทุกคนได้เข้าชมนะคะ ส่วนอัลมิรานีฟอร์ตนะคะ ก็เป็นป้อมปราการที่มีอยู่แล้วในเมืองโอมานนะคะ แล้วก็ต่อมาก็ถูกสร้างแล้วก็ต่อเติมโดยชาวโปรตุเกสอีกครั้งหนึ่งนะคะ พอได้อ่านประวัติของสองป้อมปราการนี้แล้วนะคะ เพิ่งรู้นะคะว่าชาวโปรตุเกสก็คือผ่านแถวนี้ด้วยนะคะ แล้วก็มีความเกี่ยวข้องกับชาวโอมานด้วยนะคะ ที่นี่คือประตูอะไรคะ ทำไมเดินแค่นี้เหนื่อยวะ แก่หรือเปล่าเนี่ย
ภาษาบ้านเราอ่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ ก็คงต้องจบทริปนะคะ เที่ยวโซนเมืองเก่า
เอาไปทางมัดก้า
โซนประวัติศาสตร์นะคะ เจอกันใหม่คราวหน้า จะพาไปเที่ยวที่ไหนก็อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ด้วยนะคะ ลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย